สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญนี้ เป็น2เหรียญพ.ศ.เดียวกันครับท่าน เพราะว่า ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากเหมือนกันนะครับท่าน เหรียญนี้ ผมได้มาวันนี้ครับท่านยังไม่ทำการล้างครับดูสิครับยังใสวิ่งยังออกเหลืองๆสกปรกเปื้อนไปหมดเลยครับนี่ปีนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ทำการล้างอะไรเลยครับเนี่ยเคยได้มาวันนี้เองสดๆร้อนๆครับ มันก็ยังมีอยู่ทั่วไป ในตลาดที่เรากำลัง จับจ่ายซื้อขายของกันนี้นะครับทุกวันนี้นะครับมันยังพอมีอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีครับแต่เราจะสังเกตดูหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าเราสังเกตดูนะครับเราจะรู้เลยว่า สิ่งที่เราหาอยู่ทุกวันนี้ มันจะเจอไหมมันก็มีโอกาสที่จะเจอเยอะแยะเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่เจอ และเราก็จะจำได้ไหม1 ใน 10 อันดับเนี่ยมันมีพ.ศ.ใดมั่งท่านจะจำได้หรือเปล่าล่ะครับถ้าจำไม่ได้ก็เขียน ใส่ กระดาษสักแผ่นหนึ่งอย่างนี้ครับ พอจะตรวจดูเราก็ เดินคือ ดูไปครับเราก็ท่องไปว่าพ.ศ.นั้นอยู่อันดับนั้นอันนี้อันนี้อันดับนั้น หรือว่า ใน10อันดับนี้มีพ.ศ.ไหนมั่งที่เราน่าเก็บสะสมเราค่อยขึ้นมาดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ เดินไปแล้วก็ท่องไปด้วยครับเหมือนกับท่องเบอร์โทรศัพท์ของเรา 3-4 รอบ 3-4 รอบไปไปมาก็จำได้เองนะครับ ของอย่างนี้นะครับ นี่ครับด้านหน้าคือภูมิพลอดุลยเดช ชัดสวยชัดแจ๋วเลยนะครับทั้งที่ยังไม่ทำการล้างเลยนะครับเนี่ย ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังพระองค์ท่านคือรัชกาลที่ 9ครับท่าน มาดูบรมรูปของพระองค์ท่านครับ สวยงามนะครับแบบนี้ครับนี่ครับนี่ดูข้างล่างแล้วขึ้นมาข้างบนเลื่อนขึ้นมา หน้าพระพักตร์พระองค์ท่านแล้วก็พระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังพระองค์ท่านนี่ครับ มันสวยงามขนาดไหนท่านคิดดูนะครับเนี่ย เหรียญนี้ไม่ค่อยมีรอยบุบรอยบี้เท่าไหร่ครับ ก็มีอยู่เหมือนกันนิดๆหน่อยๆครับก็ไม่ถึงกับมากมายอะไร นี่ครับ ขอบเฟือง นิกเกิลผสมทองแดงนะครับท่านนี่ครับ นี่ครับขอบเฟืองนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญครับท่าน ข้างบนด้านบนนี่คือประเทศไทยพ.ศ. 2533 ครับท่านส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับท่านดูดิครับเนี่ยส่วนด้านล่างคือ5 บาทแล้วก็5ครับสวยงามนะครับแบบนี้ ยังไม่ทำการล้างครับดูสิครับรอยสกปรกเปื้อนไปหมดเลยครับเนี่ยเยอะมากเลยครับเห็นไหมเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เลยครับตรงที่อิฐบล็อกเลยครับ อิฐข้างล่างปูหินมาอย่างนี้ครับเนี่ย แล้วก็ตรงประเทศนี่แหละครับนี่ครับประเทศไทยนี่ครับมาถึงประเทศไทยนี่ครับ สกปรกเยอะแยะไปหมดเลยครับนี่ยังไม่ทำการล้างยังไม่ทำอะไรเขาเลยครับ ถ้าให้ผมเอาสกอตไบรท์เรืออะไรไปขัดผมไม่ทำแน่นอนเพราะว่ามันทำไม่ได้ครับทำประวัติศาสตร์หายทันทีเลยนะครับแบบนี้ มันทำไม่ได้ครับมันต้องให้มันอยู่สภาพ ของเขาแบบนี้แต่ต้องทำวิธีหนึ่งคือ ล้างก็ต้องเอาแบบ ที่อาจารย์ผมแนะนำมาแล้วก็ได้ความรู้จากอาจารย์เขานั่นแหละครับผมเลยทำได้ แต่เหรียญนี้ไม่ได้ทำการล้างมันอยู่สภาพนี้แหละครับมานี่ดูเหรียญที่2เหมือนกันครับเหรียญนี้ก็ยังไม่ทำการล้างเช่นกันครับ ส่วนเหรียญนี้ ได้มาหลายวันแล้วครับแล้วก็รีวิวไปแล้วด้วยก็มาเปรียบเทียบกันดูเหมือนกันครับเปรียบเทียบไปเฉยว่า ปีพ.ศ.เดียวกันยังไม่ทำการล้างแต่เหรียญนี้อาจจะสวยกว่าเหรียญแรกนี่นะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญด้านล่างนี้นะครับ ส่วนในมือผมนี้ ก็ เหรียญด้านล่างนี่มันจะทุเรศไปหน่อยครับคือมัน สกปรกเยอะเกินไปครับส่วนเหรียญข้างบนนี่มีอยู่แค่ ใต้คอของพระองค์ท่านแค่นั้นเองครับเนี่ย จะเรียกยังไงผมก็เรียกศัพท์ไม่ถูกครับต้องเอาแบบ ตรงๆเลย คอพระองค์ท่านเลยครับ <laughs> บรมรูปขององค์ท่านก็สวยงามนะครับเนี่ย สวยงามนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างเลยครับ และตัวหนังสือภูมิพลอดุลยเดชนี่ครับชัดแจ๋วมากเลยครับเนี่ยภูมิพลครับแล้วก็รัชกาลที่9ก็ชัดแจ๋วมากครับ ดูขอบเฟืองฝั่งนี้ครับ ขอบเฟืองเหรียญนี้นะครับเหรียญที่2นี้ครับ ก็สวยเอาการครับ ไม่ค่อยมีบุบมีบี้เท่าไหร่เลยครับก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆครับไม่ถึงกับมากมายอะไร เห็นอยู่ชัดเจนนะครับนี่ครับตรงนี้เลยรอยบุบครับเนี่ย ตรงนี้ครับ เห็นชัดเจนเลยครับรอยบุบลงไปครับแต่ไม่เท่าไหร่ครับก็เห็นอยู่เพียงอันเดียวแค่นั้นแหละครับ ที่วงรอบมาฝั่งนี้ก็ไม่มีครับ นี่จะคิดว่าเป็นรอยบุบรอยบี้นะครับนี่คือนิกเกิลครับผสมทองแดงนะครับมันก็เลยโผล่ขึ้นมาตรงกลางแบบนี้ครับท่าน ส่วนด้านหลังก็เหมือนกันครับประเทศไทยพ.ศ. 2533 ครับท่าน ตรงกลางคือ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับด้านล่างคือ5 บาทแล้วก็5ครับท่าน วงขอบเป็นเก้าเหลี่ยมนะครับท่านวงขอบ เหรียญคือเป็นเก้าเหลี่ยมนะครับท่านส่วนวงขอบเหรียญนี้ครับเป็นเก้าเหลี่ยมนะครับท่าน เป็นเก้าเหลี่ยมนะครับ ถ้าเป็น10เหรียญคือรอ10ไปแล้วครับท่านนี่คือ เก้าเหลี่ยมคือรัชกาลที่ 9 นะครับท่านแบบนี้มันเป็นแบบนี้ครับ สวยงามไม่เบานะครับเนี่ยน่าเก็บสะสมมากครับ เพราะเหรียญนี้อยู่ติดอยู่ที่อันดับที่ 8 ครับ ในเหรียญที่หายากครับ ผลิต 38 ล้านเศษๆครับ 38 ล้าน 5,000 เหรียญเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ 5,000 เหรียญก็ไม่ธรรมดานะครับ 38 ล้าน 5,000 เหรียญนี้ไม่ธรรมดานะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหายากแล้วครับช่วงนี้แทบจะหาไม่เจอเลยครับ นานๆทีผมจะเจอแต่ละเหรียญละเหรียญมาครับ นี่เหรียญนี้มันได้มาก่อนตั้งนานแล้วครับเนี่ยยังไม่ทำการล้างเช่นกันครับ ก็เลยหาเพื่อนเขาเจอวันนี้นะครับนี่ครับ เหรียญในมือผมวันนี้นะครับที่เจอครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับน่าเก็บสะสมมากนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีอยู่นะครับ ถ้าเป็น UNC นี่เลยครับ ก็เหรียญ พูดง่ายๆคือปีพศ 2533 เนี่ย เป็น UNC 80ถึง100 เช่นกันครับ กับปี 45 ครับ ราคาใกล้เคียงกันมากครับ แต่ว่า ลักษณะการหานั่นนะ มันจะ หายากพอๆกันแล้วครับ ทั้ง 10 อันดับเลยเลยครับ แต่อันดับ ปีพศ 2540 กับ 46 นั้นไม่ต้องไปหาแล้วครับ ไม่มีหรอกครับ ยกเว้น ท่านจะไปหาที่ นักสะสมมืออาชีพเขาเก็บไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ปี 40 ไม่ต้องพูดถึงจบข่าวไปแล้วครับ ถ้าจะตีอันดับตัวนี้ก็ต้องตีอันดับที่ 1 คือปี 46 ไปซะจะดีกว่า ว่าปี 2540 นี้ จะหาตามระบบหมุนเวียนคงจะหายากมากๆเลยแทบจะไม่มีเลยนะครับ